สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ มาดูหอมกระเทียมพริกไทย บักขามเปียก เอ้ยขามเปียกครับกินน้ำเหล้าขาวแก้ม กระชายขิงข่า อืม ถั่วฝักยาวตะไคร้ ไว้ต้มไก่นะพี่เนาะ
อืม
เห็ดนางฟ้าพอ
เห็ดนางฟ้ามาปื๊ด
เก็บมาใหม่ๆ
มาใหม่ๆเลยครับนี่ ขีดละเท่าไหร่
ขีดละแปดบาท
โว้ยขายถูกเดี๋ยวขายขีดสิบบาทคุณนะ
โลละแปดสิบ ขายแปดบาท
อืม
ของเจ้าของเอง
โอเค อ๋อของบ้านเองนี่ผักกระเดาครับ กินกับอิหยังก็แซ่บผักกระเดา
อ่า
อืม
ว่าตะลวก
ไหนจะลวกกินดิบก็ได้
ยิบครับเดียว
<laughs> ครับเนะ
พอมันโดนน้ำแล้วมันเหนียว
เออ
มันเป็นไรเงี้ย
จากบ่รู้ อันหยังก็ใส่ไปโลด
เอา
<laughs> นี่อันนี้ผักกาดขาวครับ
กำได้บาท
กำละสิบบาท
อ๋อ
แตงกวาปลูกเองฟักทองครับ เอ้ยเหลืองเออเฮอเป็นตะมันเนาะพี่เนาะ
ครับมันจ้ามันเหนียวเหนียวดีครับ
อืมเหนียวเขาเรียกอะไรมันตึ๊บ
มันตึ๊บ
เนี่ย
เอาผ้าขาวม้าเคียนหัวกินครับว่า
เนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับครับ
ต้องคงต้องผ้าขาวม้าเคียนหัว